ไตตั้นพี่ต้องไปแล้วอ่ะฝากดูแลน้องนะเนี่ยมีน้องมารีน น้องใยหม่อน แล้วก็น้องใยไหมพี่ไปก่อนนะ
อย่าทะเลาะกันเฮ้ยหยุดเฮ้ยอย่าทะเลาะกันหยุดหยุด
พี่ไตตั้นหนูบอกไว้ให้สอนหนูหน่อยสิ
โอเคโอเคโอเค พ่อจะไป อย่าทะเลาะกัน เฮ้ยตัวเปียก ไหม อย่าเพื่อนน้องหน่อย
พี่นั่นแหละต้องเปลี่ยนเพิร์สให้น้องมันไม่ใช่หน้าที่หนู
โอ้โห เดี๋ยวเขย่าให้ส่งยางแมนแซดยางบอยเธอไม่เอง อ้าว พี่บัว
แม่บัว
มีอะไรหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรุดโทรมา ฮัลโหลรุดอะไร จะให้ไปช่วยทำการบ้านให้หรอโอเคได้เดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปไตตั้นพี่ต้องไปแล้วอ่ะฝากดูแลน้องนะเนี่ยมีน้องมารีน น้องใยหม่อน แล้วก็น้องใยไหมพี่ไปก่อนนะอย่าลืมพาน้องไปเดินเล่นแล้วก็ให้อาหารน้องด้วยโอเคพี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
พี่บัว ฮะให้อาหารน้องด้วยพี่บัวตกลงน้องคนหรือหมาเนี่ย
ในตอนนั้นเราไปเล่นที่สนามกันเถอะไป
โอเคโอเคมาไปแล้วถ้าจะไปเล่นอ่ะก็มานั่งรถดีๆ
ขี่ตามพี่ก็แล้วกันนะ
โอเค
มีที่นั่งด้วยอะไร
ขึ้นคนละฝั่งแล้วเข็มขัดด้วย เออรัดเข็มขัดพร้อมไหม
พร้อมไปเลยไปเลย Let's go
ไป เดี๋ยวอ้ว อย่าทะเลาะกันเฮ้ยหยุดเฮ้ยอย่าทะเลาะกันหยุดหยุดถ้าอยากเที่ยวอย่าทะเลาะกัน
ไปเลยอะโอเคค่ะ
ได้โอเคห้ามทะเลาะกันนะ
ชักช้าเลยอยู่พี่ไตตั้นหนูรออยู่เนี่ยหนูไปแล้วนะถ้าพี่ไตตั้นไม่ยอมขับ
เอ้าไหมจะรีบไปไหนอ่ะรอด้วยดิ รอด้วย
ไปเก้าอี้ ตามให้เชียนสิแบบ
ไม่รอด้วย
ไม่สบายจริงอันนี้ไม่สบาย
ไม่ อย่าทะเลาะกันโอ้ยรอด้วยดิ เฮ้ยเอาขาขึ้นมา เอาขาขึ้นมาเร็วจะถึงแล้ว ไหมก็นำไปก่อนอีกแล้วโอ้ย น้องๆพี่ว่าตอนนี้อ่ะมันใกล้จะมืดแล้วเนี่ย
ให้กลับไม่เอาอ่ะหนูยังไม่อยากกลับบ้าน
กลับเหอะมันมืดแล้ว
ไม่กลับเจ้าไม่กลับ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 
โอ้ยกลับถือ
มาแล้
ไปเร็วไหมไปกลับดีกว่าไป
ว
มอนไปกลับดีกว่าไป
ไม่กลับ
กลับ ได้นะเรื่องกับนักใช่ไหม กลับบ้าน เฮ้ยเข้ามาสักที เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน
ไม่เอา
เฮ้ย อย่าทะเลาะกัน เฮ้ยอย่าทะเลาะกันเข้าใจไหม เอาลง โอ้ย เฮ้ยตุดเปียก ไหม เดี๋ยวเพื่อนน้องหน่อย
พี่นั่นแหละต้องเปลี่ยนเพิร์สให้น้องมันไม่ใช่หน้าที่หนู
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องมาเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเพื่อนให้ โอ้ โอ้โห
พี่ตั้นเดินฉี่น้องล่ะ ที่หนูยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยพี่ช่วยสอนหนูหน่อย
ไหนข้อไหน
นี่เขาให้เล่นเกมเกมอะไรก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยอย่าแย่งกัน เฮ้ยอย่าแย่งกัน หยุดของมันอยู่นี่ของมันอยู่นี่
พี่ไตตั้นหนูบอกว่าให้สอนหนูหน่อยสิ
โอเคโอเคโอเค แต่ข้อนั้นตอบเลยใช่ใช่ข้อต่อไป อย่าทะเลาะกัน นี่ของอยู่นี่ของมันอยู่นี่ อย่าทะเลาะกันโอ้ยอย่าทะเลาะกัน วางก่อนเลยอย่า โอเค อย่าทะเลาะกันเฮ้ย เอาไม่อย่าทะเลาะกัน มาเล่นก่อนเลยมาเล่นก่อนเลย
ไม่เอาแล้ว
ไหมน้องเป็นไรอ่ะ
หนูคิดว่าน้องน่าจะหิวนมอ่ะ
เอามาหมอเอามาเปล่า เอามาไหม
มา
หมอโอเคนั่งก่อนนั่งก่อน
ตังวุ้น
นี่หรอ แล้วช่วงไงอ่ะมอน
พี่ตั้นปวดตรงนี้
อ๋อก็ตรงนี้หรอ แล้วก็ตัก หนึ่ง สอง โอเคปิดฝา
พี่ตั้นจะใส่น้ำเลย
ใส่น้ำเลยเหรอ เทมา
หมดแล้ว
โอเค
ก็เราด้วย
ขยับด้วยเหรอ
ใช่ให้มันก็เราด้วย
เอาหมด เดี๋ยวเขย่าให้ โอเคได้ใช่ไหมหม่อนลองชิมดูสิ ได้ยัง
ไม่ได้เลย
อ้าวแล้วหม่อนชงนะเนี่ย
รอเล่นรอเล่น
อ๋อกินเลยค่ะ กินเลย อร่อยไหม อ้าว หมอน yeah yeah กินเร็ว เออ อร่อยใช่ไหมเนี่ยคุยมา เห็นบอกหิวข้าว อ่ะ เอออร่อยนะ อ๋อ ไหมอ่ะอร่อยเปล่าฝีมือพี่
อร่อยมาก อร่อยเจ๊
กินอร่อยไหมคะ มาทุกคนอาบน้ำไป
ไม่อาบน้ำไม่
เร็ว มาเถอะ มาเร็วมาเร็วพี่บัวกลับมา มาเร็วมาเร็ว
ไม่เอาอะไม่อยากอาบน้ำ
มา มาเร็ว มาเร็วอาบน้ำ โอเคอ่ะถูสบู่ มา อุ้ยอุ้ยโอ้ยหมดเลี้ยงยา เฮ้ยมายา อุ้ยยา ยาโอ้ย กว่าจะเสร็จ เอา โอ้โหเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยกระโดดกันอีกแล้ว นอนได้แล้ว
ไม่เอา
นอน
ไม่เอา
sleeping
ไม่เอา
เฮ้ย
กองเด็กให้หนูฟังหน่อย
ฮะเพลงกล่อมเด็ก
นะนะนะ
เพลงกล่อมเด็กเหรออ่ะเพลงนี้ดีกว่าส่งอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่เอง อ้าว ชอบผู้ชายแบด โอ้โหคืนนี้ไม่นอนแน่เลยอ่ะ
ไปตอนไหนไปตอนไหน
นอนนอน
ตอนไหนอ่ะ
กว่าจะหลับกัน โอ้ย เมื่อไหร่บัวจะกลับมาเนี่ย
แล้ว น้องหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ หลับหมดเลยบัวทั้งสามคนเลย
โอ้หลับหมดแล้วเหรอ
ใช่
เก่งมากเนี่ยดูน้องเก่งจริงเลย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ว่าต้องทำการบ้านอีกอะฝากดูแลน้องพรุ่งนี้ด้วยนะพี่ว่าไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
อีกแล้ว โอ้ย ถ้าอยากเที่ยวอย่าทะเลาะกัน
ไม่
เข้าใจค่ะ
ไม่อยากกิน
เริ่ม
ตั้งเปียกตั้งเปียก
แล้วหยิบมือผิดเมื่อกี้